สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่นะครับของวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหกสิบเจ็ดนะ หุ้นไทยเที่ยงวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนะครับรอบเช้าหลุดนะครับรอบเช้าหลุดนะอ่าเราก็ไปต่อรอบเที่ยงนะครับอ่ะไปกันเลยนะเพราะว่าจะไม่พูดอะไรมากเพราะว่าเป็นหวัดเป็นหวัด น้ำมูกไหลอย่างแรงเลยต้องนอนหลับสักงีบหนึ่ง แล้วค่อยจะ หายประมาณนี้แหละอ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูไปเลยนะครับดูไปเลยนะอืม <coughs> แบบนี้แหละมันจาม <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เลยไม่อยากจะพูด อันนี้ชุดวินนะ วินนะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะ เด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนหกสิบแปดเก้าขอเน้นที่ตรงนี้คู่ของเขาว่าตามนี้แล้วกันนะครับ ลูดนะครับลูดนะเดี๋ยว ลูดเลย <coughs> โอ้ น้ำมูกก็ไหลด้วย อืม ขอเน้นที่หก ลองเจ็ดแล้วกันนะครับอืมแต่ใจชอบเจ็ดนะใครชอบเจ็ดด้วยก็จัดไปใครชอบหกก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับอ่าโอเคครับตามนี้แหละอ่ะจดเอานะครับ เป็นหวัดเลยไม่อยากจะพูดอะไรเออตามนี้นะครับอืมตามนี้นะ ครับอันนี้ชุดวินนะครับอืมครับอันนี้หุ้นไทยเที่ยงเด่นเน้นบนนะครับรอบเช้าหลุดนะรอบนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ รอบเย็นเราค่อยเอานะ รอบเย็นค่อยค่อยจัดหนักนะ สำหรับรอบธรรมดาเราเช้าเที่ยงบ่ายเนี่ยก็ธรรมดาธรรมดาลุ้นลมได้ก็ลุ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับ ไปรอรอบเย็นรอบเดียวนะครับ ตามนี้นะครับ จุดนะครับโอเคครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ครับตามนี้นะครับอ่าครับตามนี้เลยครับ ขอให้ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ ดูไม่ทันดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับตามนี้เลยครับสวัสดีครับ